มีริ้วรอยตีนกาเนี่ยนวดหน้าแล้วจะหายได้ไหมจะลดไปได้หรือเปล่าตอนนี้กังวลใจมากเลย อายุก็ยังไม่เยอะนะ แต่รอยตีนกาเนี่ยพอยิ้มปุ๊บมาจัดเต็มเลย คนกำลังมีปัญหานี้อยู่หรือเปล่าคะมีหลายคนมากๆเลยค่ะ บอกว่าเดี๋ยวจะไปฉีด แต่ก็กลัวแม่ก็ไม่อยากให้ลูกไปฉีด ลูกก็อยากที่จะไปฉีด จะไปทำแบบไหนวิธีไหนดีลองมาค่ะ ลองมาเทคนิคการนวดหน้ายกกระชับของธัญนีดูค่ะ เพราะว่าตัวธัญเองนะคะ ธัญเนี่ยอายุ สี่สิบสาม ปีแล้ว เพื่อนๆดูนะว่าไม่มีริ้วรอยรอบดวงตาเลย รอยตีนกาไม่เคยมาเยือนเลยค่ะ เพราะนวดหน้าตัวเองมาตลอด สิบ ปีเต็มๆ บอกเลยฟังไม่ผิดค่ะ หน้านี้ไม่ได้ศัลยกรรมมานะคะ ไม่เคยฉีดมาเลย แล้วก็ ทำไมถึงนวดแล้วมันแก้ได้ มันช่วยลดเลือนได้ จะบอกก่อนเลยค่ะ ว่าริ้วรอยบริเวณรอบดวงตาของเราเนี่ยนะคะ หนึ่งสาเหตุหลักๆเลยที่มันเกิดขึ้นก็คือคอลลาเจนใต้ชั้นผิวของเราเนี่ยมันลดลงตามอายุที่เยอะมากขึ้นค่ะ แล้วข้อที่สองเลยเกิดจากพฤติกรรมของเรานั่นเองค่ะ เวลาที่เราเพ่งจ้องอะไรนั่นนะและในยุคนี้เป็นไงคะ โอ้ นั่งดูโทรศัพท์มือถือจ้องคอมพิวเตอร์นานๆ อู้ริ้วรอยก็มาบุก ริ้วรอยก็มาเยือนสิคะ พี่ตีนกาเนี่ยมาเยือนแบบจัดเต็มเลย การนวดของเรามันนวดได้ค่ะ เพราะว่าการนวดนะคะ เราจะเน้นใช้นิ้วมือของเราเนี่ยนวดผ่อนคลายบริเวณรอบดวงตา เวลาที่ตาเราเนี่ยมันจ้องอะไรนานๆเนี่ยดวงตาของเราเนี่ยกล้ามเนื้อมันทำงาน กล้ามเนื้อมันจะเกร็งตัว พอมันเกร็งตัว มันจะก่อให้เกิดเป็นริ้วรอยได้ ฉะนั้นเนี่ยการนวดนะคะ เราก็จะใช้นิ้วมือของเราเนี่ยนวด นวดคลึงเริ่มต้นตั้งแต่เบ้าโครงกระดูกตา เน้นย้ำนะจ๊ะว่านวดคลึงที่เบ้าโครงกระดูกตา อย่าไปเน้นย้ำบริเวณที่แบบในตาเลย มันจะทำให้ลูกตาของเราเนี่ยเกิดปัญหาได้อันตรายได้นะคะ และขณะการนวดนะคะ ก็จะต้องมีตัวครีมค่ะ ทันเนี่ยถ้านวดหน้าตัวเองทันก็จะใช้ตัวลูกกิ้งของทันนะคะ เป็นตัวลูกกิ้งไอเจล แต่ถ้านวดแบบให้ลูกค้าเนี่ยทันก็จะใช้ตัวคอลลาเจนในการนวด แล้วก็ใช้นิ้วคลึงไปแบบนี้นะคะ หัวตาหางตาออกขมับสุดไรผม หลังจากนั้นเราก็จะมีการรีดเดนน้ำเหลืองค่ะ พอหลังจากที่เรารีดเดนน้ำเหลืองอีกนะคะ เราก็จะมาเน้นบริเวณตรงปลายหางตาก็คือรอยตีนกานั่นเองนะคะ เราจะค่อยๆเน้นย้ำเวลาที่นวดเน้นย้ำเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสามเส้นนะ ตรงบริเวณหางตาเนี่ยเพราะบางคนเนี่ยมีทั้งแบบโอ้โหตรงนี้จัดเต็ม ตรงนี้เต็ม ตรงนี้เต็ม ฉะนั้นสามแฉกเลยค่ะ เราก็นวดขึงสามจุดเลยนะคะ ค่อยๆนวดคลึงไป ทุกครั้งในการนวดต้องมีคอลลาเจน เพราะใต้ชั้นผิวของเราเนี่ยมันเสื่อมคอลลาเจนมันหายตามอายุที่เยอะมากขึ้น เราก็ใส่คอลลาเจนลงไปค่ะ และคอลลาเจนของทันเนี่ยออกแบบมาเป็นเนื้อเจล สามารถซึมลึกถึงชั้นหนังแท้นะคะ นวดคลึงเบาๆ เพราะผิวบริเวณรอบดวงตาเป็นผิวที่บอบบาง ถ้าเรานวดแบบนี้เป็นประจำ ริ้วรอยรอบดวงตา รอยตีนกาที่เรากังวลใจ มันสามารถลดเลือนได้แน่ๆเลยค่ะ เทคนิคดีๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆลองไปทำตามดู แต่ถ้าใครบอกว่าอุ๊ยกลัวกังวลว่านวดแล้วเนี่ยมันจะไปกระตุ้นให้เกิดริ้วรอยมากกว่าเดิมเพราะกลัวนวดแบบผิดวิธี อันนั้นก็ไม่ผิดนะคะ ถูกต้องเลย ถ้ากลัวนวดแบบผิดวิธีต้องมาเจอกันที่ธัญนีนะคะ ธัญเปิดคอร์สสอนนวดหน้าตัวเอง หรือถ้าคุณอยากที่จะเรียนแล้วไปประกอบอาชีพไปสร้างรายรับ เพราะว่าใครทำให้คนสวยคนหล่อได้คนนั้นรวยคุณคิดอย่างนี้คุณต้องรีบมาเรียนที่ธัญนีเลย ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนเลยค่ะ ไม่รู้จะทำได้ไหม แล้วก็ไม่รู้จะเริ่มต้นทำแบบไหนอย่างไรลงทุนเท่าไหร่ยังไง ตั้งราคายังไงหาลูกค้ายังไงที่ธัญนีของเรานะคะ สอนให้หมด สอนแบบประกบตัวจับมือกันทำในการนวด ถ้านวดไม่เป็นนวดไม่ถูกคุณครูจะคอยบอกคอยแนะนำให้นะคะ ผิดถูกขั้นตอนไหนคุณครูสอนแบบประกบตัวทุกขั้นตอนเลยค่ะ อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศไม่สะดวกเดินทางมาเรียนเจอกันในออนไลน์ได้นะคะ ธัญมีคลิปวิดีโอสอน และใครที่มาเรียนแบบเจอตัวก็มีคลิปวิดีโอให้เรียนทบทวนได้หมดเลย สนใจเรียนรีบสมัครด่วนเลยค่ะ พิมพ์คำว่าสนใจเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ของเราส่งรายละเอียดให้นะคะ ริ้วรอยตีนกามันหายได้ เพียงแค่เรารู้เทคนิคการนวดหน้าแบบถูกวิธี แต่ถ้าอยากให้หน้าสวยหน้าเด็กหน้าเด้งหน้า firm ไปทั้งหน้าหน้าอ่อนเยาว์จะต้องมาเรียนที่ธัญนีค่ะ รีบมาเจอกันนะคะ ที่ธัญนีสวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพ รีบมาเจอกันค่ะ บ๊ายบาย